ช่องคุณมาลีสวยมากพี่ชายท็อตติ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเร่ง
แต่เมื่อวานใครวาดรูปควยวะ
เฮ้ยกูเก็บทุกบทเรียนเอามาทำให้กูได้สู้และพวกกูบอกกับเพื่อนเสมอ
ใครเขามาพูดอะไรในห้องน้ำวะ
เฮียไม่แต่งแต่งโคตรเหมือนเลยนะบางคนอีกใครไม่รู้แต่งโคตรเหมือนอะ
ว่ามีดพวกมึง
โอ้โหแล้วเขาเปิดวงตะโกนอ่ะเธอ พี่ชายพี่ชายลืมปรับวงไมค์ครับพี่ พี่ตะโกนแล้วพี่พูดอะไรครับเนี่ย หยอกนะหยอกหยอกไม่ได้กดเอ็นนะ
ยิน
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ได้ดูกี่โมง ไม่ได้ดูกี่โมง เออหยินหยางยืนข้างพี่เฟรม
เฮ้ยกูเก็บทุกบทเรียนเอามาทำให้กูได้สู้และพวกกูบอกกับเพื่อนเสมอว่ามีดพวกมึงไม่เคยได้ทู่กู
เสียไม่ได้ จุงจิ X HawkCry X Hijack นี
จนตั่วตายแน่นอนพวกกูไม่เคยได้อู้และไม่ว่าจะไฟกี่พันครั้งที่มันโยนระเบิดพวกกูจะกู้เว้ย ศพมึงพวกกูหลอกฝังพวกกูเดินแผนที่มันตามผังกูติฟรถมันอยู่กลางหนัง
อยู่ในห้องน้ำ
เอส เอ็ม ดี สลับไว้กลางหลังและปีนี้กูจะกลับมาทั่วในบัลลังก์ที่กูศรัทธากูเปิดโหดบทบาชาหิวแสงเลยสัตว์แต่กูจับตาย
Shout out to my gang กูเสียไม่ได้ดิพวกมึงอย่ามาใกล้โถยน้องมันคงจะยากจะคิดจะโค่นกูจากบัลลังก์ SMD กูออกมาบุพวกกูน่ะพร้อมมาชันถ้ามึงคิดที่จะบวกกับกูมึงต้องเอาชีวิตเข้ามาเป็นเดิมพัน เค ดี ดี อย่าคิดจะเทียบนะอย่ามาอย่าแกว่งเท้าให้เสียดิไม่มีพื้นที่ให้คนอ่อนแอเดี๋ยวพวกแม่งโดนกูเก็บจนเรียบสไตล์ลูกผู้ชายแม่งมันกูออกมาสู้จนกายอ่อนแรงนอกจากฝีมือที่มันเป็นของดีให้มึงดูดีกีที่กูใส่ของแพง
นี่อุ้ยธงโคตรเฟี้ยวอ่ะธงโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ดิสกอร์กูชูหลายชุดอะตาแต่กูจอแดนใส่กับฮูดี้ให้มึงสร้างใหม่ดิแต่กูคิกหลายเค้กอะฟังพวกสนิทพวกกูดีดอะกูสมองกันจะเวียกันจะบีดอะฟังสนิทมึงเป็นงูไม่มีพิษอะเมียมึงลากก็มาหาพวกกูคิสอะฟังพวกประจบเมียมึงอยากสักกินดีกาแค่แต่บีพวกกูเก่งในเซ็ต
โอ้ยเหนื่อยจังอ่ะ นี่หยินหยางหยินหยางเย็ดหล่อจัดแล้วทำไมต้องให้หยินหยางยืนข้างพี่ยกซดครับเนี่ย ผมไม่ใช่คู่จิ้นนะอันนี้ไม่ใช่คู่จิ้นอะไรนะอันนี้พี่ชายนะครับทำไมผมต้องยืนข้างคุณยกซดครับเนี่ยผมไม่เข้าใจครับ พื้นที่ตรงอื่นมีเยอะมากคนใน เอ็ม วี มีห้าสิบคนแต่ให้หยินหยางถ่ายคู่กับพี่ยกซด หวังว่าพี่เฟรมจะไม่อยู่ในช่องนะพี่เฟรมแซวเล่นเด้อ ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ แล้วคุณเฟรมชื่อเสียงเขาเลื่องลือนะ เรื่องสาวๆนะผมไม่เกี่ยวนะผมเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวที่พี่เฟรม
ฟังสนิทมึงเป็นงู
เออไม่ใช่สิเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวที่เป็นน้องสาวสุดที่รัก เออ
ไม่มีพิษอะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้อันนี้พูดมั่ววันนี้นอนน้อยมากวันนี้นอนสามชั่วโมงแล้วทุกคนถ้าพูดอะไรผิดไปขอโทษด้วยนะคะ
เมียมึงลากก็มาหาพวกกูคิสอะฟังพวกประจบเมียมึงอยากสักกินดีกาแค่แต่บีพวกกูเก่ง
ไม่แล้วรอยสักที่มือไปไหนคือเธอตอนเธอมาขอไฟตัวละครฉันฉันก็พิมพ์ไปแล้วว่าขอรอยสักหยินหยางที่มือ คืออะไรครับเนี่ย คนดีลงานคุณลืมรอยสักผมแล้วเนี่ย
ฟังพวกประจบเนี่ยมึงอยากสักกินดีกาแค่แต่บีพวกกูเก่งอย่างเซ็ตโคกตอนแหลเลยสัตว์มึงเฟกลูกแต่กับมันนานกูก็ลองมึงจะแหลเขาไม่หิวว่ามึงหิววันแส
เอ๊ะหล่อจัด อ๋อ ไม่เป็นไรเราโผล่มาแค่สามวิเราก็ดีใจแล้ว เพราะฉะนั้นดูรัวๆให้คลิปมันจบช้าๆ
ไอ้สัตว์มึงเฟกลูกแต่กับมันนาน เมียมึงลากก็มาหาพวกกูคิดซ่าฟังพวกประจบเมียมึงอยากสักกินดีกาแค่แต่บีพวกกูเก่งอย่างเซ็ตโคกตอนแหล
อันนี้สามวิละ อันนี้สามวิละ
พวกกูเก่งอย่างเซ็ตโคกตอนแหลเลย
อ๋ออันนี้หกวิละหกวิ
พวกกูเก่งอย่างเซ็ตโคกตอน
โหโผล่มาตั้งเก้าวิ
บีพวกกูเก่งอย่างเซ็ตโคกตอนแหลเลยสัตว์มึงเฟกลูกแต่กับมันนานกูก็ลองมึงจะแหลเขาไม่หิวว่ามึงหิววันแสและแบบนี้กูเจ็บนี่กูหายท่านนั่งแสแล้วก็ขาดแล้วจะหายมาสิ่งในเงินแล้วก็เพื่อนเราเป็นหลายพันผิดจากกันนิดหน่อยมันก็ขายกันนี่
โอ้โหโผล่มาตั้งสิบสองวิ
เพียผิดใจเมื่อไหร่พวกมึงก็ขายและกูไม่เอาไอ้พวกที่เหวี่ยงกูเข้าไปหวดเหมือนฟ้าด้วยไหวและกูไม่แคร์ไอ้พวกที่เกลียดเป็นแค่เสี้ยนหนามอย่าเข้ามาเบียดกูไม่อยากเอา
เฮ้
นี
ส้นตีน่เข้าไปเกลียดต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่างจากพวกแบบมึงมันน่ารังเกียจ
เฉินหลงนะคะเฉินหลงเอาไม่ใช่ เอาน้องตังเหรอเมื่อกี้
ไม่อยากจะเป็นศัตรูมันจะได้คู่ฟักยูมันก็ดูดิ
อ๋อนี่เฉินหลง
I'm trying to be มันสู้จะลากมึงมาเผาให้ฝั่งเล่นด้วยฉันขอเราวันประทานเหล่ามีดแล้วก็ไม้เหมือนคาตนะเฮ้ยแต่แต่คนนี้ที่ว่ามึงอย่าลบเลยสัตว์จะไม่มีวันชนะเฮ้
อยากจะไหวก็มาดิเฮียงานเป็นกองกูมีอีกเพียบพวกที่ฟังกูพร้อมจะเคลียร์ไหวไม่ไหวกูพร้อมจะเสี่ยงปากดีใจเดี๋ยวกูก็หวดสอบพวกมึงกูพร้อมจะสวดอยากรู้
เท่จัดเพลงอย่างเดือด เอาดี หมึกกากินังโรเบิร์ต ใบไม้โอเวอร์โดสนี
กูพ่ร้อมจะสวดอยากรู้จักมึงก็เข้ามาเสียไม่ได้กูพร้อมจะบวก
ช็อตพี่ว่าวเท่จริง
พอพวกกูหวดไม่เข้าใจหากมึงกูตัวมันจรวดกูไม่ได้พกกันในกรอบเล่นก็ตัวหัวมันจะแตกจนกับบางพวกมึงปวดูตอนพวกกูเล่นกันในสปอต
ต็อตตี้เอสเอ็มดียาฮู พี่เปา I have ซี พี ย น้องหลุย
I don't give fuck กูไม่คุยกับตำรวจเสียไม่ได้เพราะกูป่วน
มาร์ท อันนี้ผมเป็นหน้าม้า
ยูสตาร์ทมึงกันโดนพวกกูหวดเชื่อว่าเราฟังฉันโลกไว้กับเป็นชิสเซอร์วันนั้นใช้สิ่งเศร้ามาเด็กกูจะไม่แพ้เพราะกูเสียก็ไม่ได้ไม่เด็กพวกที่กระจอกกำลังทำให้กูฮิตรู้กันเดี๋ยวบ้านด้วยเวลาที่กูซีกูไม่ได้หิวไม่ได้ของที่กูนิดตอนไม่ได้ตีแต่กูให้มันจนกินไม่ต้องทำเหมือนสนิทเพราะว่ามึงไม่ได้ซีตอนพวกมึงเกาะกำลังกูเตรียมมาพร้อมจะใส่เกาะกำบัง
เอฟซีครับ เอฟซี
อาร์ พีมึงมึงเจาะทางตัน
เท่จัด
Fuck bitch ในตอนกูต่อพันลำเชื่อมึงเดินกันดีๆแต่มึงนิ่งกันไม่พักทำไมใจพวกมึงฝ่อกันจังเชื่อกันนะฟรามาเด็กกันจะเข้ามากระซิบถามทำไมกูหลอกกันจังพวกพวกกูน่ะสเปนกันในเงินสเปนกันในควายอยู่กันในคืนที่มันยาวพวกกูน่ะชาเลยกับสตาร์สว่างอยู่กับเพชรเพราะว่าพวกกูคือดาวเล่นกับพวกมึงกลัวเบาแล้วก็มันแรงแต่พวกมึงหายไม่เห็นเงาบ้านเกิดกูไม่ใช่ดาวแต่เธอไม่ได้พวกกูเกิดกันสตาร์ทาว
พี่เปา หลุยไซย่า ยาฮูโคตรเท่โคตรเท่นะคะใครที่อยากฟังอีกรอบหรืออยากดู เอ็ม วี อีกรอบนะคะสามารถดูได้ที่ช่องพี่ตานะคะมาลีสวยมากนะขอบคุณนะคะที่ถึงหยินจะพักสล็อตเนาะแล้วก็มาอยู่เบบี้บีนะคะก็ยังไม่ลืมกันนะขอบคุณนะคะเวดเอ็มดีขอบคุณครับเท่จ้า เท่จริงครับเท่จริงโดยเฉพาะช็อตเนี้ยเท่สุด คือเอาตรงๆนะทุกคนหนูมันเอาจริงมันเท่ทุกช็อตแต่ว่าช็อตที่หยินชอบมากที่สุดนะของ เอ็ม วี เนี้ย ก็คือ ช็อตนี้ค่ะทุกคนชอบมากที่สุดละรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขา เฟี้ยวมากเลยผู้หญิงคนนี้ ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะ แต่ได้ข่าวว่าเขาน่ารักแล้วก็นิสัยดีมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือเขาชอบเป็นสำรองครับผู้หญิงคนนี้ ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะ
เมียมึงไล่ก็มาหาพวกกูคิดซ่าฟังพวกประจบเมียมึงอยากสักกินดีกาแค่แต่ดับบีพวกกูเก่งอย่างเซ็ตคุกตอนแหลเลยสัตว์มึงเฟกลูกแซกกับมันนานกูก็ลองมึงจะแหลเขาไม่หิวว่ามึงหิวนะแส
<laughs> ขอบคุณนะคะ เอส เอ็ม ดี